สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้มาดูอีกหนึ่งสินค้าของเรานะครับ ผมจะเป็นเบาะนั่งสำหรับเด็กนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านในจะเป็นฟองน้ำนะครับ ครับ นี่นะครับ เป็นฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้นะครับ ขนาดตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 42คูณ33นะครับ ความสูงของเบาะอยู่ที่ 17เซนติเมตรนะครับ เวลาใส่กับเก้าอี้ไซส์มาตรฐานนะครับ มันจะพอดีกันเลยนะครับ ขนาดมันจะเต็มพอดีนะครับสองข้างนะครับ นี่ครับ จะเหลือด้านหน้าไว้ให้เด็กวางเท้านะครับ เบาะนุ่มครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้สบายครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ ดูตัวเบาะนะครับ กับน้ำหนัก 80 โลนะครับ สบายๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเด็ก แล้วก็มันจะมีตัวผ้านะครับ จะเป็นตัวผ้าหนัง ไว้สำหรับปูทางขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้นี่จะปูแบบนี้เลยนะครับ จะเต็มพอดีนะครับ นี่ ครับ สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ผมสินค้ามีพร้อมจะส่งครับขอบคุณครับ